ปาเจโร่แต่งเต็มขนาดนี้ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ มาดูกันว่า สามหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ เจอกับนินาอีกแล้วนะคะ วันนี้นินาอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะปาเจโร่นะคะ GT-Plus นะคะ สีขาวในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวเนี่ยจะมีค่าตัวเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะนินาจัดให้เลยค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ สามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดแต่งเต็มแบบนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะว่า สามหมื่นเก้าพัน บาทนินาให้อะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวอักษรปาเจโร่สปอร์ตนะคะ ตรงนี้นินาก็ให้มานะ อย่างที่สองเลยค่ะกระจังหน้านะคะทำสีให้เป็นสีดำเงานะคะ ของเดิมจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งเป็นชุดแต่ง Rider M นะคะ เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความ หรูหล่อเท่สไตล์ออฟโรดให้นะคะ ต่อมาก็คือครอบตัว C นะคะ อันนี้นินาก็ให้นะคะ แล้วก็ครอบไฟ daylight ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมเลยนะคะ ต่อมาก็ในส่วนของล้อแม็ก ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ มีลายล้อแม็กให้เลือกมากกว่า สิบ ลายนะคะ อยากได้ลายไหนก็ทักนินามา นินาก็จะส่งลายให้เลือกนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้ก็เป็นยาง Monster All Terrain นะคะ ในส่วนล้อแม็กเนี้ย ถ้าลูกค้าอยากได้ขอบ ยี่สิบ ก็ทักมานะคะ อันนี้นินาก็จัดให้ได้นะ คิ้วล้อก็เป็นสีดำเงานะคะ อันนี้ก็เพิ่มความ หรูเพิ่มความพรีเมียมเข้าไปอีกนะคะ ต่อมาก็ในส่วนของครอบไฟนะคะ อันนี้นินาก็ใส่ให้นะ เป็นสี ดำเงานะคะ คิ้วกันศาสตร์สี่ชิ้น อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็เพิ่มมาให้เบ้ารองมือนะคะ ตัวครอบมือจับนะคะ อันนี้ก็ป้องกันรอยเล็บนะคะสำหรับสาวๆเนาะ ต่อมานะคะกาบข้างอันนี้นะ เพิ่มความหรูมากเลยเนาะ อันนี้นินาก็แถมให้ ที่สำคัญสำหรับสายแคมปิ้งสายออฟโรดนะคะ ลืมไม่ได้เลยตัวนี้เลยค่ะ แหลกราวหลังคานะคะสำหรับขนสัมภาระนะคะ ในการไปแคมปิ้งต่างๆเนาะครอบฝาถังน้ำมันให้มาเหมือนเดิมนะคะครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะคะ เพิ่มความเท่ให้มาเหมือนเดิม อ่ามาดูกันด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังเนาะกันชนนะคะ อันนี้เป็นลายสปอร์ตไรเดอร์ท่อคู่เหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็ให้มา คาดเอวนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรคำว่าปาเจโร่นะคะ ตัวนี้ก็ให้มาเหมือนกัน สปอยเลอร์นี่เลยค่ะ ปกติตรงนี้จะเป็นสีตามตัวรถ อันนี้นะก็ ทำสีให้เป็นดำเงานะคะ เพิ่มความเท่นะคะ คล้ายๆกับตัว Elite เลยนะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ โปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถ สามหมื่นเก้าพัน บาท แต่งเต็มขนาดนี้นะคะ ไม่จองไม่ทักไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะมาทดลองขับหรือว่าสนใจโปรโมชั่นแคมเปญนะคะ ทักหานินาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด สอง สี่ สอง นะคะ ทักมานะคะ นินาจะจัดแคมเปญพิเศษให้เลยนะคะ หรือว่าอยากมาทดลองขับก็แวะมาหานินาได้ที่โชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญนะคะ อยู่ตรง บางนานะคะ ติดกับสถานีรถไฟฟ้าบางนานะคะ แวะมาหากันได้นะ ยังไงนี่นารอนะคะ รอให้บริการรอสวิตลูกค้าอยู่อยากมาทดลองค่ะ แวะมาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่นาก็มีฝากไว้เท่านี้นะคะ คลิปหน้ามาดูกันค่ะว่านินามีโปรโมชั่นมีแคมเปญอะไรมาแนะนำนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ